ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อได้ลองใช้แม่กุญแจแบบสแกนลายนิ้วมือตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะลืมแม่กุญแจแบบเดิมๆไปเลยล่ะค่ะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกมากๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็มี gadget มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือแม่กุญแจแบบสแกนลายนิ้วมือนั่นเอง เป็นแบรนด์ของ Xiaoda นะคะ โดยแม่กุญแจค่ะจะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตัวสแกนลายนิ้วมือนะคะทำมาจากเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ โดยตัวเครื่องนะคะมีทั้งหมด 3 สีค่ะ นั่นก็คือสีเงิน สีฟ้า แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะสำหรับตัวกล่องนะคะก็จะมาพร้อมกับหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ โดยภายในกล่องนะคะมีมาให้ทั้งหมด 3 อย่างค่ะ นั่นก็คือตัวแม่กุญแจนะคะ ตัวสายชาร์จแบบ Micro USB ค่ะ แล้วก็เป็นคู่มือภาษาจีนนะคะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ตอนที่เราได้เครื่องมาเนี่ยแนะนำให้ชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะคะ โดยตัวแบตนะคะมีมาให้ทั้งหมดนะคะ 110 มิลลิแอมป์ค่ะ โดยการชาร์จให้เต็ม 1 ครั้งเนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เมื่อชาร์จเต็มแล้วค่ะ สามารถใช้งานได้มากถึง 2,500 ครั้งเลยล่ะค่ะ เมื่อเริ่มต้นการใช้งานตัวเครื่องนะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้นิ้วไหนก็สามารถปลดล็อกตัวเครื่องได้หมดเลยค่ะ แบบนี้ก็ปลดล็อกได้ใช่ไหมคะ ลองเปลี่ยนนิ้วค่ะ ก็ปลดล็อกได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะตั้งค่าให้จดจำลายนิ้วมือเนี่ย ไม่ว่าจะใช้นิ้วไหนก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ โดยไฟที่ขึ้นก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเราทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถปลดล็อกได้เฉพาะนิ้วที่เราตั้งค่าไว้เท่านั้นค่ะ โดยไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็นิ้วไหนที่ไม่ได้ตั้งค่าไว้เนี่ยก็จะมีไฟสีแดงขึ้น แล้วก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้นั่นเองค่ะ ตัวแม่กุญแจนะคะ สามารถบันทึกลายนิ้วมือได้มากถึง 20 ลายนิ้วมือเลยล่ะค่ะ โดยจะแบ่งผู้ใช้ออกเป็น 2 แบบนะคะ นั่นก็คือแบบแรกก็คือ Admin หรือว่าผู้ดูแลนั่นเองค่ะ สามารถบันทึกได้ทั้งหมด 2 ลายนิ้วมือค่ะ แล้วก็ผู้ใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นผู้ใช้ทั่วไปหรือว่า User เนี่ยสามารถบันทึกได้ 18 ลายนิ้วมือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองตั้งค่าตัวแม่กุญแจกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็จะปลดล็อกแม่กุญแจนะคะ ให้อยู่ในสถานะปลดล็อกก่อนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็วางนิ้วลงไปบนเซ็นเซอร์ค่ะ ค้างไว้ให้ไฟสีฟ้าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ยกนิ้วออกนะคะ แล้วก็วางซ้ำลงไปให้ไฟสีฟ้าขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการนะคะเข้าสู่โหมดบันทึกลายนิ้วมือนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็วางนิ้วที่เราต้องการให้เป็นลายนิ้วมือ Admin นะคะ ลงไปที่ตัวเซ็นเซอร์ค่ะ จนมีไฟสีเขียวขึ้นนะคะ แล้วก็ยกออก วางซ้ำค่ะ แล้วก็ยกออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 9 ครั้งค่ะ โดยครั้งที่ 9 นะคะ ตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีการสั่นแล้วก็มีไฟขึ้นค่ะ ก็ถือว่ามีการบันทึกลายนิ้วมือของ Admin เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าตอนนี้เราใช้นิ้วอื่นก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้แล้วค่ะ ต้องใช้นิ้วเดิมเท่านั้นค่ะ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็สำหรับการบันทึกลายนิ้วมือลายถัดมานะคะ ก็จะถือได้ว่าเป็น Admin คนที่ 2 เลยนั่นเองค่ะ วิธีทำก็คล้ายๆแบบเดิมเลยนะคะ นั่นก็คือเปิดเครื่องนะคะ ปลดล็อกให้อยู่ในโหมดปลดล็อกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะวางนิ้ว Admin เดิมนะคะ ลงบนเซ็นเซอร์ค่ะ ค้างไว้ 5 วิจนมีไฟสีฟ้าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ใช้อีกนิ้วหนึ่งนะคะ ที่ต้องการให้เป็น Admin 2 เนี่ยวางลงไปบนเซ็นเซอร์เลยค่ะ ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะคะ แล้วก็ยกออกวางซ้ำยกออก แล้วก็วางซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 9 ครั้งนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะบันทึกลายนิ้วมือของ Admin ทั้ง 2 ลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลายนิ้วมือถัดมาที่เราจะบันทึกเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ ก็จะถือว่าเป็นลายนิ้วมือของ User ค่ะ ซึ่งสามารถบันทึกได้ทั้งหมด 18 ลายนิ้วมือนั่นเอง วิธีการทำนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือใช้นิ้วมือ Admin นะคะ ที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ วางลงไปบนเซ็นเซอร์ของตัวแม่กุญแจนะคะ ให้แม่กุญแจปลดล็อกออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ วางนิ้วมือที่เป็น Admin นะคะ ลงบนเซ็นเซอร์อีกครั้ง ค้างไว้ 5 วิเพื่อให้ไฟสีฟ้าขึ้นค่ะ แล้วก็ยกออก แล้วก็วางอีกครั้งหนึ่งให้ไฟสีฟ้าขึ้นนะคะ แล้วก็ยกออกค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะเข้าสู่โหมดบันทึกลายนิ้วมือแล้ว เราก็ใช้นิ้วที่ต้องการเป็น User วางลงไปค่ะ ยกแล้วก็วาง ยกแล้วก็วางแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 9 ครั้งค่ะ ส่วนครั้งที่ 9 นะคะ ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น พร้อมทั้งกับการสั่นของตัวเครื่องค่ะ ก็จะถือว่ามีการบันทึกลายนิ้วมือของ User เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และสำหรับการบันทึกลายนิ้วมือนะคะ ถ้าสมมติว่ามีการเปิดการใช้งานเนี่ย แล้วเราไม่ได้บันทึกลายนิ้วมือภายใน 10 วินาทีเนี่ย ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมาเตือนค่ะ แล้วก็จะออกจากระบบการบันทึกลายนิ้วมือไปเลย แล้วก็จะถือว่าลายนิ้วมือนั้นนะคะ ไม่ถูกบันทึกอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการตั้งค่าแม่กุญแจ Xiaoda NocLoc Fingerprint Padlock ตัวนี้ค่ะ เมื่อเรานะคะบันทึกลายนิ้วมือครบทั้ง 20 ลายนิ้วมือแล้วเนี่ย หากเราจะบันทึกลายนิ้วมือเพิ่มค่ะ แม่กุญแจก็จะแจ้งเตือนเราด้วยไฟกระพริบสีแดงค่ะว่าไม่สามารถบันทึกลายนิ้วมือเพิ่มได้อีกแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากมีการเปลี่ยนแปลงลายนิ้วมือหรือเพิ่มลายนิ้วมือใหม่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องลบลายนิ้วมือเก่าออกก่อนค่ะ ซึ่งการลบลายนิ้วมือของ User นะคะ ก็จะลบข้อมูลของ User คนนั้นเพียงคนเดียวค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราลบลายนิ้วมือของ Admin ออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Admin 1 หรือว่า Admin 2 เนี่ย ลายนิ้วมือทั้งหมดที่เราบันทึกไว้ 20 ลายนิ้วมือก็จะหายไปเลยนั่นเองค่ะ เหมือนกับการรีเซ็ตแม่กุญแจใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนนะคะ การลบลายนิ้วมือออกจากแม่กุญแจค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือปลดล็อกตัวแม่กุญแจค่ะ ให้อยู่ในสถานะปลดล็อกก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราวางนิ้วมือของ Admin ค่ะ ค้างไว้บนเซ็นเซอร์นะคะ จนไฟสีฟ้าขึ้นค่ะ และเมื่อไฟสีฟ้าขึ้นนะคะ แล้วก็วางค้างต่อไปจนกว่าไฟสีแดงจะขึ้นค่ะ เมื่อไฟสีแดงขึ้นแล้วนะคะ เราก็วางนิ้วที่ต้องการลบลงไปค่ะ จนไฟสีเขียวขึ้น เพียงเท่านี้นะคะ จะเป็นการลบลายนิ้วมือนิ้วนั้นออกไปแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองปลดล็อกด้วยนิ้วเดิมค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือปลดล็อกไม่ได้แล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับการลบลายนิ้วมือของ Admin นะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือเปิดตัวแม่กุญแจนะคะ ให้อยู่ในสถานะปลดล็อกก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็วางนิ้วมือของ Admin ลงไปบนเซ็นเซอร์ค้างไว้จนไฟสีฟ้าขึ้นเช่นเดิมค่ะ แล้วก็วางค้างต่อไปจนไฟสีแดงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็วางนิ้ว Admin ลงไปเลย จนไฟสีเขียวขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ลายนิ้วมือทั้งหมดที่เราเคยตั้งค่าไว้ก็จะหายออกไปจากเครื่องแล้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลองปลดล็อกนะคะ ก็คือปลดล็อกได้ทุกนิ้วเลยเหมือนตอนแรกที่เราได้เครื่องมา แล้วก็สัญลักษณ์ไฟก็จะเป็นสีฟ้าด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อได้ลองใช้แม่กุญแจแบบสแกนลายนิ้วมือตัวนี้แล้วเนี่ย ก็จะลืมแม่กุญแจแบบเดิมๆไปเลยล่ะค่ะ เพราะว่าใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกมากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของแม่กุญแจตัวนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมีแกดเจิตต่างๆที่น่าสนใจอยากให้เรารีวิวก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ